สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยังอยู่กับทัวร์นาเมนต์รอบต่อมาของบอยอดิศักดิ์ครับวันนี้คาดว่าฝนจะตกครับบอยเลยเอาล่มมาด้วยเลยครับไม่รู้ไปลักของแม่ค้าร้านไหนมาเหมือนกันครับนี่ครับมารยาทยังดีงามเหมือนเดิมกับผู้ชายคนนี้จับมือก็ต่อสู้แล้วยิ้มให้ด้วยฟันที่ขาวแฉ่ง วอร์มกันสักหน่อยครับดูครับวันนี้อากาศก็ร้อนฝนก็น่าจะตกลงมาในตอนบ่ายนะครับบอย เริ่มมาแล้วครับเปิดเกมบอยจะเป็นผู้เปิด ยังแม่นเหมือนเดิมครับท็อปชิงโน้นมาโผล่ชิงนี้ครับแล้วก็โดดลงหลุมไปเลยนะครับระวังสักการาชเขาแหกก็แล้วกัน นี่ครับสอยคิวมันโคตรจะ perfect ครับสำหรับผู้ชายคนนี้ครับดูครับนี่ครับหุ่นบาง กล้ามเป็นมัดๆจริงๆครับผู้ชายคนนี้เมียรักเมียหลงสาวรักสาวหลงกันเลยทีเดียวครับ ยังคงจดจ่ออยู่กับการสอยคิวนะเช็ดหัวคิวซะหน่อยจะดีไหมครับเช็ดหัวคิวซะหน่อยจะดีไหม ดูครับสอยนะครับนี่ครับลีลาลีลายังเหมือนเดิมครับนั้นอาจจะยังเทียบไข่ดำไม่ได้จริงๆครับผู้ชายคนนี้แต่รับรองว่าเป็นตัวท็อปแน่นอนในภายภาคหน้า ดูครับดูชั้นเชิงในการความแม่นของบอยครับลูกสุดท้ายแล้วครับนะดำลูกนี้ถ้าลงนี่อาจจะไปเจอไข่ดำในอนาคตได้เลยครับไข่ดำต้องจับตาดูผู้ชายคนนี้เลยนะครับ ดูครับไข่ดำต้องมาดูครับแท็กไข่ดำมาดูกันหน่อยครับคุณผู้ชมบอยอดิศักดิ์ คู่นี้นี่เหลือหลายจริงๆครับ เป็นไปได้ครับที่ในอนาคตจะเจอกับไข่ดำคนคนนี้มันชัดเจนแน่นอนอยู่แล้วนะครับนะโอ้ยสัตว์เอ้ยมึงเดินไม่ดูเลยนะครับนะเอาล่มไปด้วยเอาล่มไปด้วยโอ้โหฝนก็ไม่ตกมึงจะพามาทำไม